ครที่กำลังสนใจยางพาราของเรานะคะ นี่เลยค่ะพันหกร้อยนะคะจำนวนสิบสองไร่นะคะ แต่ว่าตัวยางนี่จริงๆเท่าไหร่นะ
ประมาณหกไร่จ้ะ
ประมาณหกไร่แล้วที่เหลือก็จะเป็น
นาข้าว
นาข้าว คือแปลงนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มีถนนสองด้านนะ ด้านหนึ่งฝั่งฝั่งอนุเนาะอันนี้อีกด้านหนึ่งจะจะเป็นแดนนะคะ ทุกคนเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะ พื้นที่เรียบดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็จะ slope ไปด้านหลังสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถือกับแบบเป็นภูเขานะคะ สบายๆค่ะ เดินก็ไม่เมื่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาสวนยางนะคะ ก็จัดเลยนะคะ ได้ทั้งนาด้วยคุ้มค่ามากๆค่ะ ยางพันหกร้อย แต่ก็สภาพยางก็ประมาณนี้เนาะ
ฟางข้าวก็ดี
ก็จะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากก็ มาดูเอาเนาะใครที่กำลังสนใจยางพาราอยู่นะคะ ไม่ต้องไปลงทุนมากนะคะ ค่ะจากด้านหน้าลงมานะคะ ก็ จะมีสวนยางเป็นด้านหน้านะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เขาก็จะทอดยาวลงไปมันสังเกตไหมคะ จะมีอ่า มีตาทุ่งนา มีมีคันคูเนาะเป็นล็อกยาวๆไปอย่างนี้ไปถึงอ่าสวนยางนะคะ ทุกคนนี่เลยแล้วก็แม่เขาปลูกข้าวไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่จะมาเอาก็ข้าวก็มาเกี่ยวเอาเองนะคะ ทุกคนเนี่ยมีข้าวไว้แล้วข้าวเหนียวบ่เนี่ยแม่ ข้าวเหนียวค่ะ ทุกคนข้าวเหนียวเนี่ย เอาไว้ทำอาหารทำขนมได้หลาย ๆ อย่างแล้วนะคะ นี่แม่เขาก็จะยกให้หมดเลย นี่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ มาเอาเด้อ ราคาก็เดี๋ยวจะลงไว้ให้แล้วกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมองเห็นวิวภูเขาเหมือนหูกระต่ายเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ใครที่มองหาพื้นที่แบบนี้อยู่ก็แปลงนี้ตอบโจทย์แน่นอน สามารถปลูกบ้านสวนได้นะคะ จะทำเป็นทุ่งนาตรงนี้ก็ได้หรือไม่งั้นก็แนะนำให้รื้อต้นยางออกสักแถวนี้ออกสักหนึ่งแถวนะคะ ทุกคนแล้วก็ปลูกบ้านสักหลังนึงเนี่ย ตรงนี้ก็โอเค เพราะว่ามีทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะสองด้านเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ ใครที่สนใจก็ติดตามช่องป้าอ้วนไว้นะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือเฟซหมอลำสุภรักษ์ศรีสมนะคะ ติดต่อเข้ามากันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ มีสระน้ำด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ แต่ว่าหน้าแล้งไม่รับประกันนะคะ อาจจะแห้งไปนะคะ ต้องขออภัยเพราะว่า มันเป็นเอ่อดินตรงนี้ไม่ค่อยเก็บน้ำเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีสระนะคะ นี่เลยค่ะ